สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดิ้นจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาทั้ง 15 ข้อ ก่อนที่จะนำเครื่องไปส่งหา Apple ค่ะ ซึ่งปัญหานี้เพื่อนๆได้ทักเดิ้นมาหลังไมค์เยอะมากเลยค่ะ ว่าทำไมเวลาชาร์จ iPhone 12 Pro เต็มแล้ว หรือ iPhone 12 iPhone 12 mini 12 Pro Max หรือ 12 ธรรมดาทำไมถึง เวลาถอดแล้วปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืน แล้วหลังจากนั้นอ่ะแบตมันลดลงเร็วมากเลยค่ะ ซึ่งเดิ้นคิดว่าปัญหาเหล่านั้นมันสามารถแก้ได้โดยเบื้องต้นก่อนที่จะนำเครื่องไปส่งให้ Apple แต่ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้วิธีที่เดิ้นแนะนำไปทั้งหมดแล้ว และยังมีปัญหาอีกเดิ้นคงแนะนำให้เพื่อนๆเอาเครื่องไปให้ Apple เช็คค่ะ เรามาเริ่มกันที่วิธีแรกกัน วิธีแรกก็คือให้อัปเดตเป็น iOS ล่าสุดค่ะ บางทีปัญหาอาจจะเกิดจากเวอร์ชันเก่าก็ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีบั๊กที่ทำให้แบตเตอรี่ไหลเร็วค่ะ และก็การที่เพื่อนๆอัปเดตเวอร์ชันใหม่นั้นสามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ เพราะว่า Apple เวลาปล่อยเวอร์ชันใหม่ออกมา Apple ได้ทำการแก้ไขปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ส่วนรายละเอียดของการแก้ไข Apple ก็ได้ list ออกมาก่อนที่เพื่อนๆจะอัปเดตอยู่แล้ว เพื่อนๆสามารถอ่านได้ก่อนที่จะกดอัปเดตค่ะ โดยวิธีการอัปเดต iOS นั้นให้ไปที่ Setting App หรือการตั้งค่าค่ะ เข้าไปที่ General หรือทั่วไปค่ะ และกด Software Update สำหรับเครื่องเดินนั้น เดินได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้อัปเดตก็จะมีขึ้นให้ดาวน์โหลดค่ะ วิธีที่ 2 คือระบุหาแอปที่ทำให้แบตเตอรี่ลดเร็วค่ะ จาก video ที่เดินบอกไปก่อนหน้านี้นั้น เดินได้สอนวิธีอ่านกราฟไปแล้วค่ะ แต่เดินจะสอนเพื่อนๆอีกรอบนะคะ โดยให้เพื่อนๆไปที่ Settings หรือการตั้งค่าค่ะ และไปที่ Battery หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นกราฟใช่ไหมคะ ตัวกราฟนี้จะเป็นค่าบ่งบอกแบตเตอรี่ในช่วงนั้นๆค่ะ กับเวลาที่หน้าจอเปิดกับเวลาที่หน้าจอปิดค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเวลาที่เพื่อนๆใช้งานกับเวลาที่เพื่อนๆไม่ใช้งานค่ะ ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆใช้งานกับเวลาที่เพื่อนๆไม่ใช้งานนั้น แบตเตอรี่ต้องลดลงไม่เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตรงช่วงเวลานี้เดินใช้งานมือถือ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากราฟจะ slope ลง แต่ถ้าเพื่อนๆมามองช่วงเวลาที่เดินไม่ได้ใช้งานนั้น แบตเตอรี่ต้องลดลงต่างจากช่วงที่ใช้งาน และเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ของเดินจะลดลงเพียงเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงที่ใช้งานค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเวลาที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้งานนั้น แบตเตอรี่ของเพื่อนๆลดลงเร็วผิดปกติ นั่นหมายความว่าเครื่องของเพื่อนๆนั้นน่าจะมีปัญหาแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไป บางทีปัญหาจะเกิดจากแอปที่เรามีอยู่ก็ได้ค่ะ โดยถ้าเพื่อนๆเลื่อนมาข้างล่างก็จะเห็นว่ามีตัวแอปต่างๆอยู่ค่ะ ซึ่งค่าเปอร์เซ็นต์บ่งบอกว่าตัวแอปนี้ใช้งานแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่แล้ว ยกตัวอย่างแอป Netflix ของเดินจากที่เพื่อนๆเห็นจะเห็นได้ว่าเดินใช้งานแอป Netflix มากที่สุดค่ะ และกินแบตเตอรี่ไปตั้ง 63% ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โดยวิธีแก้ก็คือเพื่อนๆต้องลดการใช้งานแอปนั้น หรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะไม่ใช้งานแอปนั้นแล้วก็ลบออกไปเลยค่ะ ส่วนบางแอปที่มีการใช้ Location ตลอดเวลา และก็มีการ refresh background ตลอดเวลานั้น ส่วนนี้เดินคิดว่าเพื่อนๆต้องทำการพิจารณาปิดเท่าที่จำเป็นค่ะ และก็วิธีการปิด 2 ตัวนี้นั้น เดินจะอธิบายเพิ่มเติมต่อจากนี้ค่ะ วิธีที่ 3 คือการปิด Location Services เวลาที่เพื่อนๆลงแอปต่างๆนั้น มันจะมีขึ้นมาถามขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือ Location ซึ่งเพื่อนๆอาจจะตอบตกลงไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ และตัว Location Service นี้เป็นตัวที่ใช้แบตเตอรี่มากที่สุดค่ะ แต่ที่เดินให้ปิดนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องปิดหมดทุกแอปนะคะ แค่เลือกปิดบางแอปที่คิดว่าไม่จำเป็นเท่านั้นค่ะ โดยวิธีการปิดให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ และไปที่ Privacy หรือความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปที่ Location Services หรือบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง หลังจากนั้นจะเห็นแอปต่างๆ ที่เปิดใช้งานอยู่ค่ะ ให้เพื่อนๆทำการปิดมัน หรือจะเปลี่ยนเปิดใช้ในขณะที่ใช้แอปก็ได้ค่ะ และส่วน Precise Location ที่เพื่อนๆเห็นนั้น ถ้าเพื่อนๆปิดก็จะช่วยให้เพื่อนๆเซฟแบตเตอรี่ได้เล็กน้อย แต่ถ้าพวกแอปที่ต้องใช้ความแม่นยำอย่าง Location ต่างๆ ก็ควรที่จะเปิดทิ้งไว้ดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Uber Google Map หรือ Grab แต่ถ้าเพื่อนๆเผลอปิดการใช้งาน Location หมดเลย ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆเข้าใช้งานที่ต้องใช้แอป Location ต่างๆ นั้นน่ะ มันจะขึ้นมาถามอีกรอบว่าจะให้เข้าถึง Location Service ไหม มาต่อกันที่วิธีที่ 4 กันก็คือการปิด Background App Refresh ตัว Background App Refresh นี้เป็นตัวที่ Refresh Background เพื่อที่จะโชว์ข้อมูลล่าสุดให้เพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆเปิดใช้แอปต่างๆ ซึ่งส่วนนี้ก็มีการใช้แบตเตอรี่ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้มันก็ควรที่จะปิดมันนะคะ โดยวิธีการปิดก็ไปที่ Setting เหมือนเดิมค่ะ และให้ไปที่ General หรือทั่วไป และกดคลิก Background App Refresh หรือดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลัง เพื่อนๆจะเห็นว่าแอปต่างๆที่เปิดใช้งานอยู่ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทำการปิดมันตามใจชอบเลย ต่อมาวิธีที่ 5 คือการเปิด Dark Mode ในส่วนของ Dark Mode นั้นจะช่วยในการประหยัดการใช้งานแบตเตอรี่ ถ้ามือถือของเพื่อนๆเป็นจอ OLED Screen เพราะการทำงานของ OLED นั้นจะไม่ใช้พลังงานในการเปล่งแสงในพื้นที่สีดำ ซึ่ง iPhone 12 ทุกรุ่นนั้นเป็นจอ OLED ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเปิดเลยเลยค่ะ โดยวิธีการเปิดแบบง่ายๆนั้นให้เพื่อนๆสไลด์จากบนมุมขวาลงล่างค่ะ แล้วกดเปิด Dark Mode ที่เป็นรูปไอคอนแบบนี้ หรือจะเข้าไปที่ Settings หรือการตั้งค่าค่ะ ไปที่ Display and Brightness หรือจอภาพและความสว่าง กด Automatic หรืออัตโนมัติให้มันเปิดอัตโนมัติ หรือจะกดเปลี่ยนเป็น Dark Mode หรือโหมดมืดไปเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาวิธีที่ 6 เปิด Low Power Mode วิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆลดการใช้งานแบตเตอรี่ลง แต่จะตัดการใช้งานบางอย่างออกไป เช่น Mail Fetch Background App Refresh Automatic Download และก็ Visual Effect บางอย่างไปค่ะ อีกอย่าง Apple ยังบอกว่าถ้าเปิด Low Power Mode จะเพิ่มระยะในการใช้งานแบตเตอรี่ได้อีก 3 ชั่วโมงค่ะ วิธีการนั้นให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่า ไปที่ Battery กดเปิด Low Power Mode หรือโหมดประหยัดพลังงานค่ะ แต่ก็มีวิธีง่ายๆค่ะ ให้เพื่อนๆเพิ่ม Low Power Mode หรือโหมดประหยัดพลังงานที่ Control Centers หรือศูนย์ควบคุมค่ะ เท่านี้ก็ง่ายกับเพื่อนๆในการเปิดแล้วค่ะ แค่เพื่อนๆสไลด์จากบนมุมขวาลงล่าง และกดเปิด Low Power Mode ไอคอนแบบนี้ค่ะ แต่ก็มีวิธีง่ายกว่านั้น แบบให้ Low Power Mode เปิดการใช้งานแบบอัตโนมัติ โดยวิธีการนี้เดิ้นเคยอธิบายใน video วิธีการรักษาแบตเตอรี่ให้อยู่กับเพื่อนๆนานๆไปแล้วค่ะ แต่เดิ้นก็จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกรอบค่ะ โดยวิธีการนี้เพื่อนๆสามารถตั้งค่าเปิด Low Power Mode เมื่อถึงจุดๆหนึ่งหรือ certain level สำหรับเดิ้นแล้วเดิ้นจะเซตไว้ที่ 40% และจะให้มันเปิด Low Power Mode อัตโนมัติ วิธีการให้เพื่อนๆไปที่ Shortcut App กด Automation กดบวกค่ะ และกด Create Personal Automation เลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Battery Level ให้กดเข้าไปค่ะ แล้วเลือก Level ของแบตเตอรี่ที่เพื่อนๆอยากจะเปิด Low Power Mode เลยค่ะ สำหรับเดิ้นแล้วเดิ้นจะเซตไว้ที่ 40% และเดิ้นต้องการให้ Low Power Mode เปิดขึ้นเมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า 40% ค่ะ หลังจากนั้นกด next และกด add action และก็กด low power mode และก็กด next ค่ะ และเลือก ask before running ออกค่ะ เพราะว่าเดิ้นอยากให้มันรันอัตโนมัติ หลังจากนั้นกดคลิก Done ค่ะ เพียงเท่านี้เมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า 40% มันก็จะเปิด low power mode ให้เพื่อนๆอัตโนมัติแล้วค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่ 7 คือการวางมือถือของเพื่อนๆคว่ำลงค่ะ โดยวิธีการนี้จะช่วยให้หน้าจอของเพื่อนๆไม่มีแสงขึ้นมาเวลาที่มีข้อความเข้าค่ะ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่มีใน iOS อยู่แล้วที่จะช่วยในการจับว่าหน้าจอของเพื่อนๆนั้นคว่ำอยู่ โดยใช้ Ambient Light Sensor วิธีนี้จะช่วยให้เพื่อนๆประหยัดการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ส่วนหนึ่งค่ะ เพราะการที่มีข้อความเข้ามานั้นจะทำให้หน้าจอของเพื่อนๆมีแสงขึ้น ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆใช้งานแบตเตอรี่อยู่ค่ะ และก็เผลอๆเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าใช้งานแบตเตอรี่อยู่ ต่อมาวิธีที่ 8 ก็คือการปิด Raise to Wake โดยที่เดินให้เพื่อนๆปิดนั้น เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆหันมือถือเข้ามาหาหน้าเพื่อนๆ หน้าจอของเพื่อนจะเปิดทันทีค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อความ notification ที่ต้องเช็คตลอดเวลา มันจะช่วยให้เพื่อนๆสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ แต่ตัวฟังก์ชันนี้ก็จะใช้งานแบตเตอรี่ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆหันมือถือเข้ามาหาเพื่อนๆค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะหันเข้ามาโดยไม่ตั้งใจก็ได้ในขณะที่เพื่อนๆเดิน วิ่ง เต้น หรือขยับตัวไปมา โดยวิธีการปิดนั้นให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่าค่ะ และไปที่ Display and Brightness หรือจอภาพและความสว่าง และไปที่ Raise to Wake และกดปิดค่ะ ต่อมาวิธีที่ 9 ก็คือการเปลี่ยนจากเปิด 5G ตลอดเวลาเป็น 5G Auto หรือ 5G อัตโนมัติค่ะ ซึ่งการเปิดใช้ 5G ตลอดเวลานั้น เป็นตัวที่ทำให้แบตเตอรี่ของเพื่อนๆลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ และการเปิด 5G Auto หรือ 5G อัตโนมัตินั้น จะช่วยให้เพื่อนๆประหยัดการใช้งานแบตเตอรี่มากขึ้นค่ะ เพราะตัวฟังก์ชันนี้หรือที่รู้กันว่ามันเป็น Smart Data Mode ที่จะช่วยในการปรับใช้งานระหว่าง 5G และ LTE หรือ 4G ให้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ ดังนั้นโหมดนี้จะทำหน้าที่ตรวจจับว่าเพื่อนๆกำลังใช้งานอะไรอยู่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆใช้งานผู้อ่านหนังสือหรือเล่นโซเชียล มันจะเปลี่ยนเป็น 4G หรือ LTE ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้งานอย่างหนักอย่างเช่น Streaming Content เล่นเกม หรือจะเป็น video คอลมันก็จะเปลี่ยนเป็น 5G ทันทีค่ะ โดยวิธีการเปลี่ยนนั้นให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่าค่ะ ไปที่ Cellular และกดเข้า Cellular Data หรือตัวเลือกข้อมูล Cellular และเข้าไปที่ Voice and Data หรือเสียงและข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นกดเปลี่ยนเป็น 5G Auto หรือ 5G อัตโนมัติ ต่อมาวิธีที่ 10 คือการปิดการใช้งาน Widgets โดยปกติแล้ว Widgets นั้นใช้งานแบตเตอรี่ไม่เยอะค่ะ แต่รูปแบบของ Widgets นั้นออกแบบมาเพื่อ Fetch Data ที่เพื่อนๆใช้งานบ่อยๆ ซึ่งถ้ามันจะกินแบตนั้นขึ้นอยู่กับ Developer ที่พัฒนาแอปนั้นๆ ให้ refresh data บ่อยแค่ไหน แต่ถ้าเพื่อนๆกังวลว่า Widgets จะใช้งานแบตเตอรี่เยอะ เดินก็แนะนำให้ใช้ Widgets ให้น้อยลงที่สุดค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆมี Widgets เยอะ และเห็นว่าแบตเตอรี่ลดลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณาลดใช้ Widget ให้น้อยลงค่ะ โดยวิธีการปิดนั้นให้เพื่อนกดค้างที่หน้าจอ จนกว่าจะเห็นไอคอนต่างๆสั่น และให้เพื่อนๆกดลบตามใจชอบเลยค่ะ ต่อมาวิธีที่ 11 ก็คือการปิด Dynamic Wallpaper ที่เดินให้ปิดตัวนี้เพราะว่าตัวแอนิเมชันนั้นจะเพิ่ม CPU cycle และก็กินพลังงานแบตเตอรี่มากขึ้นค่ะ โดยวิธีการปิดนั้นให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่า ไปที่ Wallpaper ภาพพื้นหลัง และกด Choose Wallpaper หรือเลือกพื้นหลังใหม่ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการเลือกเป็นฉากนิ่ง หรือจะใส่รูปภาพตามใจชอบของเพื่อนเลยค่ะ ต่อมาวิธีที่ 12 ก็คือการ restart iPhone บางครั้ง restart เครื่องอาจจะช่วยได้ค่ะ เพราะเป็นการ reset เครื่องหรือโปรแกรมทั้งหมดให้เปิดใหม่ โดยวิธีการ restart ให้กดปุ่มเพิ่มเสียง ตามมาด้วยลดเสียง และกดปุ่มเปิดปิดด้านข้างขวาค้างจนกว่าจะเห็น Apple Logo แล้วก็ปล่อยค่ะ ต่อมาวิธีที่ 13 ก็คือการ Reset Network Settings ตัวนี้จะเป็นการ Reset Network ประกอบไปด้วย Password VPN และ APN โดยวิธีการ Reset ให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่า ไปที่ General หรือทั่วไป ไปที่ Reset และไปที่ Reset Network Settings หรือ Reset การตั้งค่าเครือข่าย เท่านี้เพื่อนๆก็ Reset Network Setting แล้ว หรือถ้าเพื่อนๆอยาก Reset การตั้งค่าทั้งหมดก็ได้ค่ะ โดยให้กด Reset All Settings หรือ Reset การตั้งค่าทั้งหมด แต่การ Reset การตั้งค่าทั้งหมดนั้น เพื่อนๆต้องทำการตั้งค่าและต่อ Wi-Fi และ Bluetooth ใหม่ค่ะ ต่อมาวิธีที่ 14 ก็คือการเปิด Optimize Battery Charging ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเปิด มันจะช่วยเรียนรู้การชาร์จของเพื่อนๆ เพื่อหยุดการชาร์จแบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่เกิน 80% และจะชาร์จเต็มจำนวนเมื่อถึงเวลาที่เพื่อนๆใช้งานค่ะ ซึ่งเติ้ลเคยอธิบายไปแล้วใน video เปรียบเทียบหัวชาร์จ เพื่อนๆสามารถตามไปดูได้ โดยวิธีการเปิดนั้นให้ไปที่ Settings หรือการตั้งค่า ไปที่ Battery และก็ไปที่ Battery Health หรือสุขภาพแบตเตอรี่ค่ะ ต่อมาก็กดเปิด Optimize Battery Charging หรือเปิดการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ค่ะ และวิธีสุดท้ายก็คือการ Restore iPhone หรือ Factory Reset การ Restore iPhone ให้เหมือนเครื่องใหม่นั้น ก็อาจจะช่วยให้เพื่อนๆแก้ปัญหาได้ค่ะ โดยวิธีการให้เพื่อนๆไปที่ Settings หรือการตั้งค่า ไปที่ General หรือทั่วไป ไปที่ Reset กด Erase all content and settings หรือลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดิ้ลหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับแบตเตอรี่หมดเร็วได้ แต่เดิ้ลอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปดู video ก่อนหน้านี้ที่เดิ้ลเคยทำไปเกี่ยวกับวิธีรักษาแบตเตอรี่นานๆ เพราะว่าถ้าใช้ควบคู่กันเดิ้ลหวังว่าจะช่วยได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันมีวิธีบางวิธีที่เดิ้ลไม่ได้พูดใน video นี้ ก็ถ้าเพื่อนๆได้ใช้วิธีทั้งหมดที่เดิ้ลแนะนำไปแล้ว แล้วยังจะเกิดปัญหาอีก เดิ้ลแนะนำว่าให้เพื่อนๆนำมือถือของเพื่อนไปหา Apple เลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดิ้ลขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย